ไก่ดำ
โอ้ใบมะเขือจริงด้วยอ๋อ
ปลูกไว้ มีครบทุกอย่าง
พ่อ
บ้านน้องไหม
พ่อ ไม่สามารถจะได้เลย
จะใช้อะไรก็ไปเด็ดก็พอ ไม่ต้องซื้อ
ก็มีไก่กิน
ปลูกครบทุกอย่างเลยใช่ไหมจะใช้ก็ไปเด็ดก็พอใช่ไหม
เออ
สดๆไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
บ้านพี่นี่จะผัดกะเพราก็ต้องวิ่งไปแมคโคร
เนี่ย อันนี้ใบ อร่อยอร่อย
บอกพี่ว่า
กินเดี๋ยวเราหัวร้อนนะใบนี้อ่ะ
ปลูกใบกะเพราไว้ทอดผัดกะเพราเนี่ย
โอ้ลืมใบลืมเก็บ
บอกว่าปลูกไปปลูกมาเดี๋ยวตายหมดแหละเราสองคน
ใบกะเพรามาใส่ด้วยเก็บใบกะเพราใส่จะได้อร่อย
เลี้ยงแมวก็ยังแมวก็เกือบตายแล้ว
โอ้ผัดเผ็ดไก่ดำแซ่บจังเลย แซ่บอีหลี
เรามากินฟรีอีกแล้ว
เก็บใบนั้นใส่ด้วย
พ่อมาดูนี่หน่อยสิ
ก็โทรหาพี่ยิ้มเหรอ
มาดูสิ เดี๋ยววันหลังจะได้ทำแบบนี้ ไข่ดำ ทำอย่างนี้ให้แม่กิน
เอาหมายโทรบอกป้ายิ้มยังอ่ะ
เธอโทรไปก็ได้นี่ มันจะไหม้แล้วนะพริกอ่ะกำลังพอดีนะเนี่ยเดี๋ยวนิดนึงนี่ขมแน่เลย
เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงก่อนจะได้เผ็ด
เอาน้ำใส่เหรอ
น้ำอยู่ในนี่เดี๋ยวค่อยเท โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เยอะไปหรือเปล่าวะ ไม่เยอะหรอกเนาะ น้ำเยอะไปเปล่า โอ้เยอะไป
ของอร่อย
ใส่น้ำ แล้วก อร่อยนะ แต่ไม่น่าใส่น้ำเยอะ อยากได้ติดๆ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้ม อร่อยมาก เผ็ด
น้องใหม่ไม่ปลูกชะอมไหมอ่ะ เหมือนพี่แอน
ชะอมมี นู่นไง
มีเหรอ
มี ชะอมมี
โอเค